ครับขอต้อนรับนะครับสองนักแสดงคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่ทรงอิทธิพลในยุคนี้นะครับน้องหยิ่นน้องวอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่วันนี้ทั้งคู่ให้เกียรติมาร่วมงานกับทาง
ครับ
Rabenda Magazine วันนี้เป็นไงบ้างครับกับการถ่ายงานในวันนี้ฮะ
ก็
แฟชั่นเนี่ยฮะแปลกใหม่
แฟชั่นนะครับ
ไม่เคยได้ลองแฟชั่นจ๋ามากมาย
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็จ๋าอยู่ครับ
อืมครับมีคำกล่าวคำหนึ่งที่เมื่อกี้พูดไปบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่จิ้นผู้ทรงอิทธิพลในยุคนี้รู้สึกยังไงกับคำพูดนี้บ้างฮะ
รู้สึกเขินครับ
อาจจะเกินเบอร์ไปหน่อยครับมันอาจจะเกินแบบ
<laughs> เกิน เกินไปนิดนึงครับ
อืม อยากให้ย้อนเล่านิดนึงครับถึงวันแรกที่ทั้งคู่ได้เจอกัน
วันแรก โอ้โห นานมาแล้วครับ ผมก็
เออไม่รู้ใช่วันแรกพออันนั้นอะ
<laughs>
ยังไงครับเป็นวันที่
น่าจะใช่วันแรกครับที่เราเจอกันก็คือ เป็นการนัดกินข้าวกันในกลุ่มแบบคนในค่ายก็จะมีเด็กในค่ายแล้วก็มี
ครับ
ผู้จัดการนะใช่ใช่นักแสดงในนั้นครับก็มากินด้วยกันแล้ว
นักแสดงในโปรเจกต์นั้นดีกว่า
ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เจอกันครับ
อืมคือหลังจากวันนั้นคือก็ได้ร่วมงานกันเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่ครับมันแค่มาเจอกันตอนเย็นใช่เป็นแค่มาเจอกันตอนเย็นแล้วกิน
มันแค่เป็น first meet อ๋อ
ใช่
ข้าวแบบคุยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแยกย้ายให้เจอกันก่อนแค่นั้นเองฮะ
อ๋อครับ อืม ได้ยินมาว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันมากเลย นอกจากการทำงานเนี่ยทั้งคู่มีการปรึกษาเรื่องราวในชีวิตของตัวเองยังไงบ้างครับ
ส่วนมากเรา ก็คุยรวมๆมันเนาะ แบบปรึกษาก็เรื่อง ทั่วไปแหละครับทั่วๆไปปัญหาต่างๆ
ครับ
ถึงการทำงานบ้างส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็เวลาคุยก็ไม่ได้คุยแค่สองคนก็จะมีคนที่แบบ
อืม
สนิทอีกเงี้ยก็
ครับ
เป็นคุยเป็นวงอะครับ
ครับ
ประมาณนั้น
คุยได้ แทบทุกเรื่องอะครับ <laughs> ก็คือ เรื่อง เที่ยวเรื่องอะไรเรื่องเงินก็คุยครับเกี่ยวกับแบบ
อ๋อครับผม
อืม
วิธี วางแผนเอาไงดี <laughs> อะไรเงี้ยครับ
อื ม ครับได้คือทั้งคู่เนี่ยคงได้มีโอกาสทานข้าวกันบ่อยๆแล้วแหละ อยากให้พูดถึงเมนูโปรดอ่ะน้องวอพูดถึงของหยิ่นก่อนปกติหยิ่นชอบทานอะไร
ของยิน มีหลายเมนูที่เขาชอบนะครับก็จะเป็น
ครับ
ก็จริง
ก็มีสเต็ก
อ่าสเต็กฮะ
เนื้อ ใช่สเต็กเนื้ออะไรวะ แบบ dry age
ได้หมดเลย
ได้หมดแต่ว่าที่แบบชอบแล้วก็เราลองด้วยกันอะไรเงี้ยไปร้านก็เปิดเมนูก็จะเป็นแบบ ร้านสเต็กก็จะเป็นสเต็กแบบลองอะไรวะเขาเรียกว่า
คนละเมนูเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ชื่อแปลกๆอ่ะเราจะชอบลองไอ้ว่าสเต็กแบบชื่อแปลกๆอะไรวะ
อ๋อถือว่าเจอ อ่า
เอามาลองดูดีกว่า
อืมแล้วอย่างหยิ่นนะฮะ
ไม่แต่อย่างเรากินคล้ายๆกันพอสั่งเนื้ออย่างเงี้ยก็จะไม่สั่งที่เนื้อเหมือนกัน
อืมแล้วก็
ก็จะเป็นเนื้อคนละชื่อแต่เอามากิน
อ๋อ เอามาแบ่งกันชิม
ใช่
ด้วยกันเออ
อ๋อมาแชร์กัน
ไม่รู้ละชื่อนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้
เออไม่รู้มันอะไรแต่เอามาก่อน
อืมแล้วหยิ่นรู้ไหมครับว่าปกติวอชอบทานอะไร
จะคล้ายของผมมากเลยนะถ้าเนื้อก็กินเหมือนกันกินกินโอ้โหเขาจะชอบแบบให้ผมสั่งก่อนแล้วก็เออเอาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขาชอบเลยเขาจะชอบปลาครับ
ครับ อื อืม
เวลาแบบไปเจอปุ๊บเขาจะเล็งปลาที่เขาไอ้นี่ไปแล้วเฮ้ยวันนี้ปลาอะไรดีนะอะไรเงี้ยจะมีปลาประจำร้านแต่ละร้านที่แบบร้านนี้เป็นปลานี้อะไรเงี้ยก็พอเข้าร้านปุ๊บอ่ะ
อืมชอบทาน
ไหนลองสั่งปลาสักอันดิอะไร
อืมแล้วปกติชอบทานอาหารเกี่ยวกับอาหารสุขภาพไหม
อืม
สุขภาพเหรอครับ
ใช่
อย่างเช่นผักพืชผักอะไรเงี้ย
ผักอาหารคลีนอะไรเงี้ยทานไหม
ช่วงนี้
มันทานได้อะครับแต่ว่าถ้า ส่วนมากก็ไม่
เอาส่วนมากคือสายเนื้อ
ก็ กิน
กินเนื้อกิน
เน้นอร่อยครับ
เนื้ออร่อยเนาะ
ไม่เน้น ไม่เน้นว่ามันดีหรือไม่ดีเน้นแค่อร่อย
อื มครับคุยเรื่องทานอาหารมาแล้วอยากรู้เรื่อง Exclusive นิดนึงปกติชุดนอนตัวเก่งของแต่ละคนน่ะ เป็นยังไงใส่ชุดอะไรนอนฮะปกติ
ต้องบอกว่า มันไม่มีตัวเก่งอะครับ
อ่า
ก็คือใส่
ไม่ตายตัวเหรอ
มันไม่ตายตัวครับเพราะว่าหยิบตัวไหนใส่ก็
อ๋อเอาง่ายๆสบาย
ผมอะกับหยิ่นอะมันเป็นคนที่ไม่มีชุดนอนไม่ใส่แบบเป็นชุดนอนอะไรเงี้ย
อืม
ๆฮะ
เสื้อยืดก็คือชุดนอนกางเกงขาสั้นก็คือชุดนอน
อ๋อ ครับ ปกติทั้งคู่เป็นคนชอบเที่ยวไหมฮะ
ชอบชอบครับถ้ามีเวลาครับ
สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยอันไหนที่แบบ ทั้งคู่ประทับใจเป็นพิเศษเริ่มจากน้องหยิ่นครับ
อืม หลายอย่างอะผมไม่อยากโฟกัสว่าเราชอบอะไรมากสุดอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาถ้าอย่างแบบโซนภาคเหนือก็จะเป็นภูเขาใช่ไหมล่ะอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าอย่างแบบ
อืม อ๋อ
ลงมาหน่อยก็จะเป็นทะเลต่างๆก็ถ้าให้เลือกผมก็เลือกไม่ได้แต่ว่าทุกที่แหละที่เป็นธรรมชาติผมชอบหมดเลย
ครับ
อืมของผมก็ชอบชอบทุกที่แต่ว่าเรื่องที่เอ่ยที่เที่ยวที่ประทับใจ
ครับ
ที่เราไปด้วยกันผมว่าน่าจะเป็นทะเล
อืม
เพราะว่าเราได้ทำกิจกรรมเยอะ
ครับ
ตอนช่วงไปเหนือไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แบบ ชมวิวดูอะไรอย่างงี้เฉยๆใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันได้แบบ
อ๋อทะเลมันจะมีกิจกรรม extreme ให้เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ลงมือแบบผมเป็นคนชอบตกปลาด้วยไงแล้วได้ตกปลาด้วยก็เลย
อ๋อครับ
โอเคสนุกดีครับ
อืม อ่ะถ้าน้องหยิ่นให้เลือกทะเลกับภูเขาเลือกอะไรฮะ
ทะเลแล้วกันครับดีกว่าดูมีอะไรทำมากกว่า
อืมมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความสุขกันบ้างดีกว่าปกติเนี่ยทั้งสองคนมีวิธีบริหารจัดการความสุขตัวเองยังไงบ้างในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
บริหารจัดการ
ใช่
คือ ต้องบอกว่าผมก็ ไม่ได้บริหารอะไรขนาดนั้นความสุขคือเรา ผมเป็นคนคิดว่าเราแบบ คือมันเป็นชีวิตแต่มันมีทั้งทุกข์มีทั้งสุขคือเรา
ครับ
บางวันมันไม่สามารถสุขได้ อย่างที่เรา control ไว้มันก็ได้มัน ชีวิตมันเหมือนน่าจะเป็นลูกตุ้มอะไรเงี้ย ผมว่ากลางๆมันดีที่สุดถึงเราสุขมากไปสักวันมันก็จะแกว่งมาเป็นทุกข์อยู่ดีก็คือถ้าเกิดมีความสุขก็คือ
อืม
เข้าใจชีวิตดีกว่าว่ามันก็มีเรื่องที่มัน ไม่เป็นดั่งใจบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยก็
ครับ
มอง ข้อดีของความทุกข์แล้วก็ มองว่าความสุขมันก็เป็นกำไรแค่นั้น
อืมน้องยินนะฮะ
ไม่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันนะไม่ได้คิดว่า ทำยังไงให้มีความสุขแต่ละวันถ้างั้นเราเป็นทำตามเป้าที่เราวางไว้ได้ในแต่ละวันดีกว่าเช่นสมมติ วันพรุ่งนี้ผม plan ที่จะแบบ ออกกำลังกายตอนนี้จะไปที่นี่ไปที่นี่แล้วไปครบตามที่เราวางอ่ะ ก็โอเคมากๆเลยแต่ถ้าสมมติว่าจะไปที่นี่ปุ๊บอยู่ๆมีอะไรด่วนเข้ามาขัดแบบอ่ะ
อืม
อาจจะเซ็ง
อืม
แค่แต่แค่วันวันหนึ่งได้กินอะไรอร่อยผมก็โอเคแล้ว
อืม